สตรีผู้นี้เป็นสตรีที่มีความสำคัญมาก คนหนึ่ง ของ พระครูสุพัฒนเขมคุณหรือตุ๊ลุงเกษม คือมารดาผู้บังเกิดเกล้า คุณแม่ ดำรงชีวิตอยู่ถึง เจ็ดสิบแปด ปีแม่ก็ ละร่างนี้ไปสู่โลกหน้าแล้ว คุณแม่สมรสกับพ่อพุทธ ใจปะ มีลูกด้วยกันเจ็ดคน หนึ่งคือพระครูสุพัฒนเขมคุณ สองนายเสกสรรใจปะ สามนางบัวผันตันติวา สี่นายถนอมศักดิ์ใจปะ ห้านางวิไลวรรณมาแก้ว หก นาพระขวัญชัยเมธิโก เจ็ด นางวันเพ็ญอวดคล่อง แม่เลี้ยงลูกมาด้วยความเหนื่อยยากลำบากลูกทั้งเจ็ดคน แต่เมื่อครั้งหนึ่ง ข้าพเจ้าได้เดินทางไป ทำหน้าที่พระธรรมทูตสายต่างประเทศอยู่เดนมาร์ก และได้ถูกนิมนต์ให้ไปช่วยงานที่ประเทศไอซ์แลนด์ ซึ่งดินแดนไกลโพ้นไกลมากจากเดนมาร์กอีก สามชั่วโมงกว่านั่งเครื่องบิน วันนั้นเป็นวันใกล้วันแม่คือวันที่แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อย สี่สิบ นึกถึงแม่มาก ก็เลยมี จิตสำนึกดลบันดาลให้ บรรจงเขียนกลอนบทหนึ่งเกี่ยวกับ แด่แม่ของลูกว่า ลูกขอกราบบูชาพระคุณแม่ ผู้มีรักอันเที่ยงแท้ไม่แปรผัน ขอน้อมกายน้อมจิตอภิวัน ตลอดการอบอุ่นคุณมารดา ตั้งแต่แม่อุ้มท้องต้องลำบาก แม่เหนื่อยหนักรำเค็ญเป็นหนักหนา จะกินนอนเยื้องย่างทั้งไปมา แม่เมตตาลูกน้อยในอุทร ต้องระวังกายาจะพลังพลาด ไม่เคยขาดสติเฝ้าสังหรณ์ เพื่อลูกน้อยที่อยู่ในอุทร จะกินนอนก็ห่วงดวงกมล วันกำเนิดเกิดกายให้ทุกข์หนัก เลือดทะลักหลั่งไหลดังสายฝน ถึงเจ็บปวดแค่ไหนแม่ก็ทน แม่ดิ้นรนครวญครางดังขาดใจ แม่มีสุขเสียงลูกร้องอูแว่ ลูกของแม่ชายหญิงหรือไฉน แม่รีบอุ้มแนบอุราจูบทันใด โอ้ดวงใจของแม่กำเนิดมา ลูกเติบใหญ่เพราะอาศัยน้ำนมแม่ กลั่นจากเลือดแท้ๆโอ้แม่จ๋า เป็นน้ำนมจากอกพระมารดา หลั่งออกมาให้ลูกได้ดื่มกิน ส่งศึกษาเล่าเรียนเขียนอักษร ทุกขั้นตอนแม่ท่านเฝ้าทวิน แม้เหนื่อยยากลำบากเป็นอาจิน แม่ทำสิ้นเพื่อลูกน้อยให้ได้ดี ลูกเติบใหญ่ต้องห่างไกลจากพ่อแม่ หรือไทยแท้ยังใกล้ชิดไม่นายหนี ไอซ์แลนด์แดนหนาวร้าวชีวี ลูกคนนี้ก็จะทนเก็บเงินทอง จะเก็บไว้บูชาพระคุณแม่ เพื่อไว้แก้ขัดสนไม่หม่นหมอง จะประพฤติตามศีลธรรมศีลธรรมตามคันลอง ลูกจะปลองทำแต่ดีทุกวิวัน ลูกขอกราบบูชาพระคุณแม่ ผู้เที่ยงแท้เมตตาพรหมวิหาร ขอน้อมเศียรก้มกราบอภิวัน แทบบาทท่านมารดาของข้าเถิด ด้วยบุญ